สวัสดีค่ะ หมอเก่ง Channel วันนี้เราจะมาดูบ้านหลังหนึ่งนะคะ ชื่อว่าคุณรัชนีกรอุปปันนะคะ แล้วเราจะมาดูว่าคนคนนี้นะเขาชอบปลูก นู่นปลูกนี่ปลูกอะไรมากมาย เราจะมาดูว่าที่บ้านของคุณรัชนีกรจะมีอะไรบ้าง ตามมาเลยค่ะอ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่ชื่ออะไรบอกด้วยนะคะ
ชื่อรัชนีกรอุปปันค่ะ
อยู่บ้านอะไรคะ
บ้านประคาหมู่6ค่ะ <laughs>
<laughs> ก็ทำไมคุณพี่รัชนีกรมายืนอยู่นี่ล่ะคะ
จะมาอยู่ใกล้ต้น แอปเปิลค่ะนี่คือแอปเปิลค่ะเห็นไหมมีลูกแล้วนะแอปเปิล
อ้าวแอปเปิลเหรอนี่แอปเปิลเหรอ อ้าวตายแล้วค่ะ คุณรัชนีกร คุณปลูกแอปเปิลได้ด้วยเหรอ บ้านเราร้อนๆเนี่ยอ้าวเห็นไหมเนี่ย ปลูกมากี่ปีแล้วคะ
มันยังเล็กอยู่ กี่ปีนะ3 หรือ 4 ปีนี่แหละ ประมาณ3-4 ปี
อ๋อ แล้วคุณพี่รัชนีกรใส่ปุ๋ยอะไรคะถึงได้โตขนาดนี้แอปเปิลน่ะ
ใส่ขี้วัวค่ะ
โอ้ขี้งัวนะคะ
ขี้วัว
โอ้แอปเปิลดูสิคะแอปเปิล นี่ แอปเปิลของ
พ่อแล้ว
พี่รัชนีกร ดูสิคุณพี่รัชนีกรขยันเนี่ย
ลูกกำลังแตกนะ ในลูกหนึ่งข้างบนข้างบนนะ
เห็นไหมคะ
ตอนเป็นดอกจะสวยนะ
แอปเปิลแอปเป
ดอกิสีชมพูสวยมากเลย
ล เอาดอกสีชมพูด้วยนะคะ คุณรัชนีกรบอกว่าแอปเปิลจะเป็นดอกสีชมพู นี่แหละค่ะเห็นไหมคะมะม่วงโอ้โหคุณรัชนีกรเขาเป็นคนขยันมากนะคะเขาจะห่อทุกลูกเลยค่ะมาดูค่ะเห็นไหมคะดูค่ะดูมะม่วงคุณของคุณรัชนีกร ดูเลยค่ะ เนี่ยเยอะแยะเลยเยอะแยะเลยมาดูกันค่ะ ห่อทุกลูกห่อทุกลูก อันนี้คุณรัชนีกรก็กันแมลงแบบนี้ด้วยนะคะเห็นไหมคะ ที่กันแมลง อ่ะแมงวันทองค่ะของคุณรัชนีกร เห็นไหมคะ เขามีทุกอย่างเลยนะ เนี่ย ห่อทุกอย่างโอ้โห ขนุนคุณรัชนีกรก็มีค่ะนี่ทองพันสุดใจใช่ไหมเนี่ยดูสิคะเนี่ยเห็นไหมคะดกมากเลยดกมากเลยดกมากเลย ใครรู้จักไหมคะขนุนหรือว่ารู้จักแต่บักมี่ <laughs> เห็นไหมคะ นี่ค่ะลิ้นจี่ก็มีค่ะเดี๋ยวนี้เห็นไหมคะลิ้นจี่มาชิมกันค่ะว่าโอ้โห ขนาดปลอกเปลือกยังกรอบเลยนะคะลองดูค่ะ หวานค่ะหวาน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  หวานมากเลย นี่ก่อนมาดู เป็นพวงเลยค่ะเป็นพวงเลยค่ะเห็นไหมคะความขยันของคุณรัชนีกรมีมากมาย เห็นไหมคะเนี่ยดกด้วยนะมาดูทางนี้ค่ะนี่ไง เห็นไหมคะลิ้นจี่ลิ้นจี่ นี่ค่ะมาค่ะมาทางนี้ต่อ โอ้โห มะไฟก็มี เห็นไหมคะนี่ไง มะไฟมะไฟมะไฟ หวานด้วยอ่ะชิมไหมให้ชิมอีกหน่อยนะให้ชิมอีกหน่อยนะ ชิมชิมชิมดูสิคะ ผิวมะไฟของคุณรัชนีกรจะเป็นสีชมพูอมม่วงนะคะดูสิคะ หวานมากเลยขนาดมะพร้าวคุณรัชนีกรยังปลูกได้นะคะ มีผลไม้อะไรที่ฮิตฮิตมีประโยชน์มากมายคุณรัชนีกรก็ไม่พลาดกับคนนี้ดูสิคะคุณรัชนีกรเป็นคนโสดปลูกมะพร้าวก็เลยมีแค่แสงละลูกค่ะ นี่ไงคะเนี่ยขนาดต้นมังคุดคุณรัชนีกรยังมีเลยค่ะ แต่ยังไม่สุกนะคะมีลูกด้วยนะคะดูสิคะเอามาดูลูกมังคุดเนี่ยค่ะเห็นไหมคะลูกมังคุดก็มีเลยคุณรัชนีกรปลูกนะเนี่ยขนาดดอกไม้ อะไรนะพอแค่ละ ยังไงอย่าลืมฉัน เนี่ยอย่าลืมฉันเนี่ยเห็นไหมคะยังมีเลยอย่าลืมเรานะ อันนี้ก็คือต้นทุเรียนของคุณรัชนีกรนะคะ ปีหน้าได้กินแน่นอนค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เหมือนต้นคริสต์มาสเลยนะคะกิงกระเบลเลยนะคะเห็นไหมคะคุณรัชนีกรเขาเป็นคนขยันมากค่ะ
อันนี้คือต้น
มะละกอนะคะเห็นลูกมะละกอไหมคะอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะเขามีทุกอย่างเลยนะคะ ออกจากต้นมะละกอเราก็มาดูทางนี้ค่ะมะนาวค่ะมะนาวมะนาวน้อยมะนาวบ้านเราค่ะคุณรัชนีกรเขาก็ปลูกนะคะเห็นไหมคะ รุ่นนี้จะเป็น เปรี้ยวๆอมหวานนิดนึงรุ่นรัชนีกรก็ปลูกอย่างนี้แหละค่ะนี่ค่ะอันนี้คือขนุน ทองสุดใจเห็นไหมคะ ลูกใหญ่ๆโตๆเลยคุณรัชนีกรส่วนมากก็จะปลูกแบบ ถ้าลำต้นไหนเขาจะมีแค่ลูกเดียวจริงๆนะดูสิคะเพราะเขาอยู่คนเดียว เนี่ยเห็นไหมคะลูกใหญ่ๆโตๆโอ้โห อันนี้มันบักมี่ นั่นเลยค่ะ
บักมี่
อันนี้ก็เงาะนะคะ คุณรัชนีกรเขามีเงาะโรงเรียน เห็นไหมคะ ลูกชายเขาน่ะเป็นครูชอบสอนนักเรียน เขาก็เลยปลูกเงาะโรงเรียนไว้ที่บ้าน ให้สะใจไปเลย นี่มาดูกันค่ะ กระท้อนคุณรัชนีกรดูสิคะ เนี่ยปุ๋ยนุ่นปุ๋ยฝ้ายแกบอกกันห่อไว้นะคะ อันนี้พวกเรามาขโมยแกะออกเมื่อกี้ <laughs> เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ย เห็นไหมคะ ต้นก็ไม่ใหญ่นะคะ แต่ชอบเป็นลูกเลยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ คุณรัชนีกรเขาปลูก บอกแล้วว่าเขาขยัน คุณรัชนีกรน่ะ ไปดูอีกค่ะว่ามีอะไรบ้างนี่นะคะ บ้านเราเรียกบากบอนแต่ภาษาเราบอกแบบมัดมะลิใช่ไหมคะ คุณรัชนีกรก็มีดกซะด้วย แล้วก็จะเป็นต้นเตี้ยๆกินง่ายๆคนคนนี้นะจะปลูกอะไรไม่ค่อยสูงค่ะก็จะปลูกเตี้ยๆดกๆหน่อยดูสิคะเห็นไหมคะอยากเอากินก่อน กินก่อนนะ หวานด้วยค่ะ อร่อยมากเลย เห็นไหม มาดูอ้าว มีต้นฝ้ายด้วยค่ะ มีต้นฝ้ายด้วยค่ะ มีใครเคยเห็นไหมต้นฝ้ายนี่ค่ะ
เอาไปทำอะไร
ตั้งหลายดอกไฟบาน
เอาไปทำอะไรเนี่ย
เอาก็เราไปยัดหมอนยัดผ้าห่มอะไรข้างทาง
ไฟมันถือ
อ๋อ
ฝ้ายไง
อ๋อเป็นแบบนี้เหรอ
ไปทอผ้าก็ได้นะเนี่ย
อ๋อ
ของคุณรัชนีกรมีค่ะ ต้นเตี้ยๆอีกค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ อันนี้คือดอกสตอค่ะแต่มันร่วงมันไม่ค่อยได้ผลนะคะปลูกบ้านเราแต่ถ้ามันเป็นปีไหนมันเป็นมันก็ดกมาก ต้นมันอยู่ทางนู้นค่ะ สูงมากเลย สตอนะคะ ไม่ใช่สตรอเบอรี่นะคะ สตอ
มาค่ะตาม
ค่ะตามมาค่ะ นี่คือน้ำหมักของคุณรัชนีกรเอาไว้รดน้ำต้นไม้ผสมกันกับน้ำจะได้เป็นหมักเป็นอะไรที่มันดกแล้วก็ปลอดสารพิษ โดยที่ไม่ได้ สารเคมีอะไรเลยนะคุณรัชนีกรเพิ่งทำถ้าทำเสร็จนะมันจะออกสีแดงๆเลยนะคะ
อืม อืม
ดูต้นผักหวาน
นี่ค่ะเอาไง คุณรัชนีกรอยู่ทำอะไรอยู่
อ้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มายังไงเนาะ
เอาคุณพี่รัชนีกร อยู่กับต้นอะไรคะเนี่ย
ไหนคะ
นี่ค่ะ เนี่ยเห็นคุณรัชนีกรมา
อ๋อต้นแอปเปิ้ลค่ะเห็นไหมเห็นมีลูกไหมนี่
เอาแอปเปิ้ล อ๋อ
มีลูกนี่นะคะลูกยังเล็กอยู่
จ้าลูกยังเล็กอยู่คุณพี่คะ
น น
แล้วปีกายเป็นหรือเปล่าคะ
ปีที่แล้ว เป็นลูกเยอะกว่านี้อีก
อ๋อเป็นลูกเยอะกัน
นี่เป็นปีที่สองแล้วค่ะเห็นไหมจะลูกเล็กๆมาค่ะ
อ๋อเมื่อปีกายนี่ขายได้เท่าไหร่คะ
ก็ไว้ให้ลูกๆและหลานกินค่ะ มันมีแค่ต้นเดียว
อ๋อ
ค่ะ มันมีไม่เยอะเพิ่งลองปลูกดู
มีไม่เยอะ อ๋อ
ค่ะ
เพิ่งลองปลูกดู
ปีนี้เป็นปีที่2ที่มีผลผลิต
อ๋อค่ะ
ชื่อพันธุ์ พันธุ์นี้ก็คืออะไรแองกาล่า
แองกาล่า
แองกาล่า พันธุ์แองกาล่าจะสีออกม่วงๆออกแดงๆ
พันธุ์แองกาล่า แต่เราวันนี้จะมาล่าแอปเปิ้ล
<laughs>
แต่เจ้าของสวนแอปเปิ้ลนั่นเฝ้า เห็นไหมคะ คุณพี่เขาเป็นคนขยัน
เห็นไหมเห็นมีตอนนี้มีแค่ 4ลูก
นะปีนี้มี 4ลูกนะ
ค่ะ
เราขอจอง3ลูกใช่ไหมคะแล้วค่ะ
ถ้าไม่มี
เห็นไหมคะ บ้านคุณรัชนีกรเป็นบ้านอุปันจันทชัย คุณพี่รัชนีกรเป็นคนขยัน แล้วคุณพี่คะ ถ้าใครจะมาชมสวนนี่ยินดีต้อนรับหรือเปล่าคะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
อ๋อ ถ้ามาแล้วไม่เจอเจ้าของบ้าน มีเบอร์โทรไหมคะ
มีค่ะ เบอร์โทร 0890625067 ค่ะ
นั่นไงคะ นี่ไงคนขยัน
บ้านปลาคานะคะ
บ้านปาคา คนขยันบ้านปาคา และวันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ หมอเก่ง Channel ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ